วายจ๋า โอ้โห วายองุ่น สวยงาม ดอกนี้ สองร้อยยี่สิบ
คลิปนี้มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะคะ ง่ายมากๆให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ และก็แชร์ลง Facebook ทั้งหมด สาม กลุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็แคปหลักฐานทั้งหมดที่ทุกคนทำส่งมายังลิงก์ที่ฮันนี่แปะไว้ใต้คลิปนะคะ มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ คำเตือน คำเตือน ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับฮันนี่ปั่นสล็อตกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะฮันนี่ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮันนี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะฮันนี่พกทุนมาอยู่หนึ่งร้อยบาทนะทุกคนนะ เออ มา สวยๆค่ะพี่ ว่าไง เฮ้ย วายจ๋า โอ้โห สวยงาม หกสิบสี่บาททุกคน ช็อตแรก เฮ้ย ต่อ ก็มาดีครับ โอ้โห ขอจุกๆนิดนึงนะ เออ ว่าไง เฮ้ย ว่าไง อุ๊ย เสียดายวาย เฮ้ย สวยงามครับ โล่ต่อนะ เออ ก็มาดิ โอ้โห สวยงามครับผม ฟันมาแม่ เออ อย่างนี้ดิ เฮ้ย กรุบกริบนะทุกคนนะ เออ ค่อยๆตอดมันไปแล้วกัน ขอแตกสักสามร้อยเนาะ เราหยุดเนาะ เออ ให้มันหอมปากหอมคอนิดนึงอะไรประมาณนี้ โอเค อืม สวยครับ ฟันมา เฮ้ย กรุบกริบนะทุกคนนะ สวยงาม โอ้โห ต่อจ้าต่อ โอ้โห สวยครับพี่ ว่าไง ว่าไง เฮ้ย วายองุ่น สวยงาม เฮ้ย เอาเรื่องทุกคน free spin มาแล้วนะ เออ ก็มาดีครับ อืม ขอจุกๆหน่อยนะ ได้ไหม โอเคนะ ขอจุกๆนะ เฮ้ย สวยครับ ขอขวานหน่อยจ้าช่องแรก โอ้โห <laughs> เฮ้ย โอเค อะไรต่อเอาหมด อือหือ อย่าทำร้ายขอร้อง เฮ้ย เฮ้ย โอเค สวยพี่สวย จัดมา เออ ว่าไง โอ้โห ทุกคน รับมาแปดสิบบาทนะ รอบนี้ เออ ก็มาดีครับ อือหือ ว่าไง สวย ว่าจ้า ว่าจ้า ว่าไง อุ๊ย ลายนี้ไม่ได้ทุกคน เฮ้ย เสียใจ เฮ้ย ดีๆหน่อยเฮ้ย ขอร้อง อย่าทำร้ายกัน อย่าทำร้ายฉันนะ เฮ้ย โอ้ โอ้โห โอ้โห มาแล้ว กว่าจะมานะทุกคนนะ ว่าวไปหลายตามาก โอ้โห สวยครับพี่ โลจ๋า ขอไหหน่อยจ้า ไห โอ้โห ทุกคน ดูมันทำ เฮ้ย อย่าใจร้าย ขอร้อง จัดมาหน่อย ช็อตใหญ่ๆหน่อย ขอได้ไหม หืม เฮ้ย โอเคครับผม สวยงามครับ นี่ ว่าไง เอ้ย องุ่นจ๋า โอ้โห ทุกช่องนะ องุ่น สวยพี่สวย ต่อหรือเปล่า เฮ้ย เจ็ดสิบสองบาทนะทุกคนนะ กรุบกริบเด้อ บอกไว้ก่อน เอ้ย โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ โอเค สวยอยู่ สวย <laughs> เฮ้ย ว่าไง โอเค คลิปนี้นะ มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะคะ ก็แค่ให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะ หลังจากนั้นก็แชร์คลิปนี้ลง Facebook ทั้งหมด สาม แชร์ สาม กลุ่มนะ อืม ขอแค่ สาม แชร์นะทุกคนนะ แล้วก็แคปหลักฐานทั้งหมดเนี่ย ส่งมายังลิงก์ที่ฮันนี่แปะไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆนะ ขอสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้รับกิจกรรมเครดิตฟรีมาก่อน ทำแล้วส่งมาเลยนะคะ เขาแจกจริงนะ เฮ้ย สวย ฟาดมา เออ กรุบกริบ อืม องุ่นจ๋า สวยพี่สวย หายว่าไง หายว่าไง โอ้โห ลายนี้ไม่ได้ทุกคน เสียใจจังเลย เฮ้ย เอาดีๆ แก ขอร้อง เฮ้ย โอเคครับ โลครับ สวย หายจ๋า ว่าไงจ๊ะ หายจ๋า เฮ้ย ทุกคนไม่ได้นะ เออ เสียใจอ่ะ โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง หวานจ๋าว่าไงจ๊ะ เฮ้ย ลงผิดช่องหรือเปล่าแก โอ้โห เสียดายอ่ะทุกคน จัดมา นี่ กรุบกริบนะ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ สวยๆ พี่สวยๆ เข้าใจเปล่า เฮ้ย โบนัส สวยงามครับ ฟันมัน นี่ กรุบกริบ โอ้โห สวยพี่สวยต่อ เรื่อยๆได้ปะ ไม่ต่อใช่ไหม โอ้โห ว่าละ อืม ลายมันไม่มีลายให้ต่อนะทุกคนนะ เออ เฮ้ย สวยครับ นี่ จัดมา จัดมาแบบจุกๆหน่อยได้ไหม เฮ้ย อือหือ โบนัสทุกคน เข้าทีละสองตัวคืออะไรคะ เฮ้ย ไม่มีลายให้ต่อ อือหือ เราจะรอดกันไหมทุกคน ทุนหนึ่ง อุ้ย สวย แปดสิบบาท โอ้โห เฮ้ย เราต้องรอดแล้วแหละ <laughs> ขอแบบห้าช่องแบบนี้สักสามรอบติดได้ปะนะ เฮ้ย โอ้โห วายไม่ได้ โอ้โห เดี๋ยว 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 เออ นี่แน่ นี่แน่ สวยๆพี่ ไหก็ได้ องุ่นก็ดี เฮ้ย คืออะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย เราต้องรอดนะทุกคนนะ เออ สวยครับพี่ โอ้โห โล แปดสิบบาท ต่อองุ่นนะ เฮ้ย วายจ๋า สวย โลว่าไง เฮ้ย ไม่มีอะไรนะโล <laughs> โอเค เราต้องรอดไปด้วยกันนะทุกคนนะ เออ ขอแตกสักสามร้อยอะ เราก็หยุดนะ หอมปากหอมคอ ก็คือก็ได้กำไรแล้วประมาณนี้ ว่าไง เมื่อไหร่จะถึง เมื่อไหร่จะแจ็คพอตลง หืม เฮ้ย สวย โอ้โห ช็อตนี้ สวยงามครับผม หืม มงกุฎนะ ภาพอย่างสวยอะ เออ ก็มาดีครับ อื้อหือ ขอจุกๆหน่อยพี่ จุกๆ เฮ้ย โอ้โห วายสามตัวทุกคน เออ สี่สิบห้าบาท กรุบกริบจ้า เฮ้ย เฮ้ย สิงโตไม่เข้าเลยว่ะ เฮ้ย โอเค กรุบกริบนะ ต่อหรือเปล่า โอ้โห ต่อยากอะเนาะ เฮ้ย สวยพี่สวย โลจ๋า โลจ๋า เฮ้ย โลยังไงอะ โลไม่ลงอะ อุ้ย <laughs> เออ ลุ้นมั่วไปหมดแล้วนะ เออ เฮ้ย สวย องุ่นต้องมาแล้วแหละ โอ้โห คืออะไร ทำไมแกไม่ลงมาสวยๆหน่อยล่ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำร้ายกันขอร้อง เออ สวย หายช่องแรก ขอหายช่องแรก โอ้โห ทุกคน ไม่ให้ว่ะ เฮ้ย แก แจกเราหน่อย เฮ้ย วายว่าไง โอ้โห วาย สวยครับพี่ อื้อหือ นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะ เออ อุ้ย สวย ก็มาดีครับ ไหมาเปล่า ไห โอ้โห สวยละทุกคน free spin มาแล้วจ้า สิงโตว่าไง โอ้โห เสียดายอยู่เนอะ อื้อหือ ขอแบบจุกๆนะ free spin รอบนี้นะ เออ ว่าไงครับผม เฮ้ย โอ้โห ยังได้ห้าช่องอยู่นะ เออ ยังดีนะที่ได้อยู่ เออ ดอกเดียว รอ ขออีกดอกดิ เฮ้ย โอเคครับ อืม ดอกเล็กนะทุกคนนะ เออ เฮ้ย เสียดายว่ะ รับมา หกสิบบาททุกคน เออ กรุบกริบอยู่เด้อ เออ เฮ้ย สวยงาม นี่แน่ อือหือ ไม่ต่อให้กันสวยๆเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค หายต่อนะทุกคนนะ ขวานว่าไงจ๊ะ อืม ไม่ได้ เฮ้ย เหมือนมัน slow motion ป่ะทุกคน เออ ตึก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  <laughs> เฮ้ย โอเค slow ได้แต่แกมาหน่อยละกันได้เปล่า หืม อือหือ เฮ้ย อย่าใจร้ายนะขอร้อง เฮ้ย สวยๆ เออ จัดมา เฮ้ย ไม่มีลายแน่ โอ้โห โล่ต่อทุกคน นึกว่าจะไม่ได้นะ ก็มาดีครับ เฮ้ย โอ้โห ทุกคนไม่ต่อว่ะ เออ ฟาดมา สวยๆ โอ้โห ทุกคนดอกนี้ สองร้อยยี่สิบบาท เออ เบ็ดสามสิบนะ เฮ้ย สวยงาม กรุบกริบทุกคน เฮ้ย เอาเรื่อง โอ้ สองร้อยสามสิบบาททุกคน เฮ้ย เราได้ยอดแล้วนะทุกคนนะ สามร้อยสามสิบสองบาทนะ เออ ว่าไงล่ะ โอเคไหม พอละไหม เอ้ย สำหรับยอด ยอดนี้ก็โอเคนะทุกคนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ฮันนี่ด้วยนะคะ สามร้อยบาทตามที่เราคุยกันไว้นะ ถอนเงินไปใช้ เอาไว้เป็นทุนรอบหน้าละกันนะ สำหรับคลิปนี้นะ ฮันนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ